โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงาน Masterpiece ไปอีกหนึ่งลำหนึ่งคันหนึ่งรุ่น เจ้าคันนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในวงการ Touring Adventure ต้องมีคำว่า Adventure ด้วยนะครับ เป็น พี่ใหญ่ในวงการ Touring Adventure คือไปได้ทั้งทัวร์นะครับ ออกท่องเที่ยวแล้วก็เข้าป่า Adventure หน่อย นี่เลย เป็นของหนุ่มใหญ่จากประเทศลำลูกกา นี่ครับ ออกมาแล้วเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากให้ทุกคนนะครับ เอาเป็นแบบอย่างไว้ก็คือนะครับ เมื่อเซ็นสัญญาซื้อรถแล้วเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้ทางศูนย์บริการส่งมาที่ร้านเรานะครับ แล้วก็จัดแต่งซะเพื่อที่จะให้เวลาที่เข้าบ้านไปเนี่ยนะรถก็จะได้เป็นแบบ ออกมาจากศูนย์ทรงนี้เลย นี่ ชุดปี๊บอลูมิเนียม3ใบพร้อมของแต่งแบบครบๆจบๆกันเลยทีเดียว ดูเต็มๆลำก่อน ด้านหน้าครับ นี่ หน้าเต็มก่อน หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะในมิติของ ตัวปี๊บ3ใบเนี่ยถ้าใส่แล้วเนี่ยความกว้างมันกว้างขนาดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวให้ดูมิติอีกมิติหนึ่ง เราปีนขึ้นไปแล้วนะครับนี่ฮะมิตินี้จะเห็นได้ว่าปี๊บเนี่ยนะครับปี๊บข้างที่เราติดตั้งไปเป็นปี๊บข้างข้างละ38ลิตรเนี่ยถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นว่า ตัวชุดปี๊บข้างเนี่ยจะไม่เกินกาดแฮนด์ด้านหน้าเห็นไหมฮะ นี่ฮะไม่เกินกาดแฮนด์ด้านหน้าในความหมายก็คือนะครับมันยังมีความคล่องตัวอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว นี่ ฮึบโอเคพี่แบงค์ขอเก้าอี้ด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อยให้ดูด้านหลังหน่อย จับไปหน่อย <laughs> ล้มมานี่แย่เลยนะเป็นผักเลยนะ แก่แล้วโอเคนี่ถ้าดูด้านหลังเราก็จะเห็นองศาก็จะประมาณนี้ นี่ครับ องศาปี๊บ3ใบ ยังตอบโจทย์ไม่หมดขอ เป็นตัวเลขหน่อยขอตลับเมตรหน่อยครับพี่แบงค์ ขอเป็นตัวเลขหน่อยครับปี๊บบนเนี่ยลูกค้าใช้เป็นปี๊บ55 ลิตร Panther นะครับส่วนปี๊บข้างเป็น38 ลิตร ติดตั้งแผ่นสะท้อนแสง 3M แท้ๆ ให้เรียบร้อยแล้วเป็นอย่างดี นี่ครับ ดูความกว้างหน่อยครับพี่แบงค์ ดูความกว้างของปี๊บ จากชุดนี้ มาที่จุดนี้ นะครับ กว้างเท่าไหร่ครับ ปึ๊บดูนะ ตัวนี้100ไม่ถึง100สิ98โดยประมาณนะครับความกว้างคือ98นั่นเพื่อนนะ นี่ฮะ ทำไปเล่นไปมันแคบกว่า Forza อีกนะ Forza กับ XADV เนี่ยทำมาเนี่ยมันจะประมาณ100 110นะครับอ่ะ118ทีนี้ความ เรียกว่าเป็น ดูจากด้านหลังเทียบจากด้านนี้ โอเคปึ๊บ ไปให้สุดไปให้สุด นี่ฮะเห็นไหม นะครับจะอยู่ที่ประมาณ97 98นี่ครับ97 90นั่นความหมายก็คือว่าถ้าเราเอาตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับก็เหลือชุด rack อย่างเดียวเนี่ยชุด rack ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคเลยทีเดียวในการขับขี่ โอเค crash bar นะครับตัว crash bar เป็น crash bar แบบ full body เลยทีเดียวนะครับแต่ความพิเศษของเขาก็คือตัว crash bar ตัวนี้เนี่ยเป็นงาน stainless นั่นเพื่อนนะ งาน stainless แท้ๆแต่เนื่องจากว่าลูกค้าต้องการคุมธีมให้เป็นสีดำ นะครับตัว crash bar เราก็เลยส่งทำสี powder coat ให้อย่างดีเลย นี่ เป็นแบบ full body นะครับครอบคลุมทั้งชุดบนชุดล่าง พอมี crash bar แล้วนะครับก็สามารถที่จะติดตั้งชุดไฟอุปกรณ์ชุดไฟนะครับลูกค้าเลือกเป็น2เซตด้วยกันนะครับชุดบนเป็น Road Glide KD50 นะครับที่มีทั้งตัวไฟ แสงเหลืองและแสงขาวในโคมเดียวกันพร้อมกับสเต็ปนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดล่างเนี่ยจะเป็น PLP 530 แสงเหลืองนะครับติดตั้งอยู่บน clamp lock อลูมิเนียม CNC งานเนียบๆให้แบบนี้เก็บสายเข้างานใส่สายถักแล้วก็ ในโดยเฉพาะช่วงสายไฟที่มันจะต้องพาดผ่านช่วงของตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเราทำการใส่สายถักกันความร้อนให้อย่างดีนะครับ เวลาลงเวลาเลี้ยวองศาไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ด้านนี้ครับพี่แบงค์ หน้าจอกันหน่อยนะครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นด้านที่แฮนด์นะครับซ้ายมือนี่จะเป็นสวิตช์ของ Road Glide จะเป็นสวิตช์แบบบลูทูธนะครับเป็น wireless switch นะครับใช้สัญญาณบลูทูธในการเชื่อมต่อกับชุดโคมไฟ KD50 นะครับส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ของ PLP 530นะครับปิดและเปิด นะครับส่วนอีกสวิตช์หนึ่งที่เราเห็นวางเรียงอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์ของ CG เป็นรีโมทสวิตช์ใช้บลูทูธเช่นกันนะครับตัวรีโมทสวิตช์ตัวบลูทูธ CG เนี่ยตัวนี้เอาไว้ถ่ายรูปรับสายวางสายกดถ่ายรูปเลื่อนหน้าจอโดยที่เราไม่ต้องละมือเนี่ยไปสัมผัสที่ตัวหน้าจอเลยทีเดียวแม้ว่าหน้าจอของ CG เนี่ยนะครับจะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสก็ตามนี่ฮะ ตัวนี้เป็น CG AIO 5 Lite นะครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมติดตั้งอยู่บนแครมแล้วก็ ตัวนี้เราเรียกว่างานนี้ ชิ้นนี้เราเรียกว่าตัว Panther Smart Bar นะครับอลูมิเนียม Smart Bar ตัวนี้เป็น Heavy Duty นะครับแกนบาร์ทำจากอลูมิเนียมนะครับให้น็อตสแตนเลสยึดแข็งแรงอย่างดีเลยทีเดียว นี่ฮะแล้วก็เมื่อมีบาร์แล้วเนี่ยสามารถที่จะยึดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นจอ GPS แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว USB Charger ที่เราติดตั้งให้นะครับตัว USB Charger จะเป็นแบบ 2 พอร์ต ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาเป็นพอร์ต USB และพอร์ต Type C ตัวนี้ มาด้านนี้ครับพี่แบงค์ เป็นพอร์ต USB และ Type C นี่ฮะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดให้ แต่ว่าเราเปิดไม่ติดเนื่องจากว่าเราต่อเข้าระบบวงจร ACC ให้เรียบร้อยเป็นมาตรฐานเลยนะครับกลับมาที่ CG นะครับ ตัว CG ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว Full Option นะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ ตัวเซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีในส่วนของตัวรีโมทนะครับ การที่เราจะซื้อหลายคนถามว่า ถ้าเราซื้อชุด CG เป็นชุดจอก่อน แล้วไปเพิ่มออปชันเป็นเซ็นเซอร์วัดลมยางต่อได้ไหมได้ครับ ไปซื้อทีหลังได้นะครับ ตัวรีโมท นะครับรีโมทของ CG ตัวนี้ไปซื้อทีหลังได้ไหมได้ครับนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อของเขาง่ายมากนะครับ ในส่วนของตัว CG เนี่ยทำหน้าที่เป็น GPS นำทางไปในตัวนะครับ แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์สำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะออกแบบมาสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับ สิ่งที่หลายคน Amazing รู้สึก happy มาก ๆ กับ CG ก็คือเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนเขาที่มัน smooth ดี มันติดไม้ติดมือเลยแหละนะครับ ไม่มีการหน่วงเหนิงอะไรแต่อย่างใดนะครับ ตัวการนำทาง GPS ก็ถือว่าเสถียรมาก ๆ นะครับ ในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ กล้องชัดนี่ฮะ กล้องชัดแจ๋วเลยนี่ครับ แล้วก็กลับหน้ากล้องหน้าหลังกลับมาที่โหมดนะครับ เซ็นเซอร์วัดลมยางเราใส่ให้กับคันนี้เป็นที่เรียบร้อยนี่เลยนะครับ โอเค ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเจาะลึกเจาะลึกนะครับการใช้งานของเจ้า CG รุ่นนี้ชื่อว่า AIO 5 Lite เป็นตัวท็อปของเขานะครับ แต่จะมีตัวรองด้วยนะก็คือตัว AIO 5 Play นะครับ ตัว AIO 5 Play น่ะนะครับ ก็จะเรียกว่าไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แต่สามารถที่จะเพิ่มเซ็นเซอร์ได้นะ แต่เป็นระบบเป็นลักษณะเป็น GPS อย่างเดียวนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ของ CG เขานะครับ เอาไว้เป็นซิลิโคนยางครอบหน้าจอ เอาไว้ป้องกันหน้าจอตัวนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องหน้าจอเขากันน้ำอย่างดีนะครับ ระดับ IP68 นะโอเคเดินสายเก็บสายเรียบร้อยสำหรับตัว CG นะครับระบบอันนี้มีแตรไหม
ไม่มีครับ
แตรไม่ได้ใส่ใช่ไหมโอเคแตรไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเราดูระบบไฟกันนิดหนึ่งปึ๊บ นะครับไฟเอาตัวในส่วนของตัวเปียก่อนครับ P530 สวิตช์อยู่ตรงนี้ครับเป็นสวิตช์แบบปิดและเปิดอย่างเดียว standby จะเป็นแสงสีแดงเมื่อเปิดแล้วแสงจะเป็นสีเขียวนี่ ไฟด้านหน้าครับ ไฟด้านหน้าครับพี่แบงค์ แสงไฟจะเป็นแสงเหลือง นะครับสำหรับซัวเปียนะครับแสงเหลืองที่เขาใช้นะครับจะเป็นแสงเหลือง driving light นะครับตัว driving light เนี่ยก็เรียกว่าเป็นแสงเหลืองที่เขาคิดและพัฒนามาแล้วว่าไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับตัวเปียกินไฟน้อยนะ 9.4 วัตต์เท่านั้นเอง นี่ แล้วก็ปิดไฟ ทีนี้มาที่เจ้าตัวรถไกด์ KD50 ตัวนี้นะครับ ตัวรถไกด์ KD50 เราเคยบอกไปแล้วนะครับว่าก็เป็นชุดไฟที่เราภาคภูมิใจเหลือเกินในการนำเสนอนะครับตัวไฟรถไกด์เนี่ยเราสามารถเปิดไฟ step นะครับ step กระพริบแฟลชได้เลยโดยไม่ต้องเปิดสปอตไลท์นะครับ กดให้ดูที่ตัวรีโมทนะ เราสามารถที่จะแฟลชไฟได้เลย ไม่ต้องเปิดสปอตไลท์นะครับในการที่จะขอทางนี่ นะครับแล้วก็ปิดครับ เท่านี้เลยนะครับเปิดครับโหมดแสง standby จะเป็นโหมดแสงขาวเหลืองนะครับแสงจะเป็นแสงขาวเหลืองกดอีกทีนึง เราจะได้แสงขาวสูงนะครับแล้วก็ กดไปอีกทีนึง ค้างจะเป็นแสงเหลืองอย่างเดียวเพียวๆเลยนะครับแสงเหลืองช่วยอะไรนะครับหลายคนมีคำถามแสงเหลืองเอาไปช่วยในการขับขี่ยามค่ำคืนและมีฝนตกฝนพรำต้องขี่ลุยน้ำลุยฝนนั่นเองนะครับจะแสงเหลืองเนี่ยจะทำให้ช่วยให้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นเส้นทางริมถนนขอบถนนได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับขอบคุณครับสำหรับการจุดพลุโอ้โห เรียกว่า คันนี้ผ่านทีไรนี่คือ เหมือนเสียงระเบิดทุกทีเลยนะเขาเรียก backfire โอเค ติด ครับ หลายคนมีคำถามครับว่าเจ้ารถไกด์ KD50 เวลาถ้าไปใช้งานจริงในถนนจริงแบบมืดๆถนนใหญ่เนี่ยแสงของเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไปครับ โอเค เราเห็นกันแล้วว่าเจ้ารถไกด์ KD50 ใช้งานจริงบนถนนจริงนะครับแสงเขาออกมาเป็นแบบไหนยังไง แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อเด่นของเจ้าตัวรถไกด์ก็ว่าได้เป็นทุกซีรีส์นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ปิดไฟ นะครับ ผมเปิดไฟทิ้งไว้นะเปิดไฟทิ้งไว้นะ แล้วก็ดับเครื่องยนต์เลย ดับไฟนะครับ เจ้ารถไกด์เนี่ยนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้ามีการตัดพลังงานก่อนที่จะดับสวิตช์ไฟนะครับเขาจะทำการตัดพลังงานให้ด้วย แล้วก็เวลาที่เราเปิดสวิตช์กุญแจมาอีกทีนึงเนี่ยรถไกด์จะไม่ทำงานจนกว่าเราจะกดสวิตช์ไฟ มันช่วยอะไรเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ก็คือจะช่วยให้ตัวไฟสปอตไลท์เนี่ยไม่กินกำลังของแบตเตอรี่ เวลาที่เราหมุนสวิตช์กุญแจ ไม่หน่วงแล้วก็ไม่กินกำลังแบตนั่นเองนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเวลาเราจะสตาร์ทรถ มันต้องการพลังพอสมควรเลยนะครับ ในการใช้สตาร์ทตัวเครื่องยนต์นะครับสตาร์ท engine นั่นเองนะครับอ่ะเปิดสวิตช์นะปึ๊บ นะครับเห็นไหม เจ้ารถไกด์จะไม่ทำงานนี่ก็ถือว่าเป็นจุดดีของเขาอีกอย่างนึงเลยทีเดียว โอเค อ่ะไล่มาด้านนี้ครับที่ ปึ๊บ ตีนเป็ดนะครับ ทำสีดำ powder coat ให้อย่างดีเข้ารูปกันเลย สวยๆแบบนี้ นะครับอ่ะมาดูที่ปี๊บเอาก่อนไปดูปี๊บขออันนี้ก่อนแล้วกัน กล่องอ่ะกระเป๋าติดถัง อย่างที่บอกว่าชุดนี้เป็นชุด Grand Touring นะครับ ชุด Grand Touring ก็ต้องมีครบๆหน่อยนะครับอ่ะกระเป๋าติดถังตัวนี้เป็นงานของ Givi Italy นี่เลยนะครับ เป็น Givi ตัวนี้เป็นกระเป๋าติดถังระบบวงแหวนล็อกฝาถังนะครับ ทรงสวยงามเลยทีเดียว เปิดครับ นะครับ ตัวรุ่นนี้จะเป็นSE 602นี่ครับ เปิดขึ้นมานี่ นะครับ มันมีประโยชน์แล้วก็สะดวกมากๆนะครับ ใครที่ใช้กระเป๋าติดถังแล้วจะเข้าใจนะครับว่าติดเลย แล้วเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับทาง Givi จะให้สายสะพายมาด้วย นะครับ แล้วก็ ตัวกระเป๋าเนี่ยเขาเป็นคือวัสดุมันเป็นวัสดุกันน้ำอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แต่ซิปบางช่วงบางตอนไม่ได้กันน้ำนะครับ คือซิปมันเป็นซิปกันน้ำแต่ รอบตะเข็บซิปนะครับ อาจจะไม่ได้ซับน้ำเท่าไหร่นักเขาจึงให้ถุงคลุมกันฝนแบบนี้มาด้วย เวลาที่เราขับขี่แล้วเราเจอฝนหนักๆนะครับ ก็คลุมแบบนี้เลย แล้วก็ขับขี่ต่อได้นี่ครับปึ๊บ ปิดครับเก็บ รูดซิป นะครับแล้วก็เก็บ ปึ๊บนะครับตัว SC602 ตัวนี้เขาจะมีซิปด้านข้างให้ใส่ของกระจุกกระจิก ใส่ที่สูบบุหรี่เป็นไรเดอร์สายสวยสาย smoke สายสูบก็สะดวกมากๆนี่นะครับเวลาปลดออกมาดูด้านนี้พี่แบงค์ เวลาปลดออก จากตัวรถ นะครับ ใช้นิ้วตรงสีแดงนี้นะครับกดครับ ปึ๊บยกขึ้นแค่นี้เลยหลักการทำงานของเขานี่ฮะระบบวงแหวนล็อกฝาถัง นี่เลยนะครับสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือการที่เราจะต้อง ตัววงแหวนจะมี2ชุดด้วยกัน วงแหวนมี2ชุดนะครับ ชุดที่1คือวงแหวนที่เป็นขอบพลาสติกด้านนอก นะครับตัวขอบพลาสติกวงแหวนตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกระเป๋าเวลาเราที่เราซื้อกระเป๋าระบบวงแหวนล็อกนะครับยี่ห้อ GB จะให้มาด้วยเป็นพลาสติกนะครับชิ้นที่2คือเราต้องซื้อวงแหวนที่เป็นงานเหล็กที่เป็นวัสดุเป็นเหล็กเกือกม้าแบบนี้ นะครับตัววงแหวนเหล็กตัวนี้นะครับจะเป็นของตรงยี่ห้อของเขาเท่านั้นแล้วก็เรียกว่าต้องตรงรุ่นกับ รถคันนั้นๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัววงแหวนตัวนี้นะครับเขาจะมีหน้าที่เนี่ย ทำหน้าที่มันหนีบเจ้าวงแหวนพลาสติกให้อยู่กับตัวรถ โดยอยู่กับตัวรถตลอดเวลาโดยที่เรายังสามารถที่จะเปิดฝาถังน้ำมันและเติมน้ำมันได้อย่างปกติ นี่ครับ ตอบคำถามว่าเราจะไปเอาวงแหวนของยี่ห้ออื่นตัวเนี้ยมาใส่รถรุ่นอื่นมาใส่กับ AFRICA TWIN ได้ไหมไม่ได้นะครับนี่ต้องใส่แบบนี้ เวลาใส่ก็ง่ายมาก นะครับเวลาใส่ง่ายมากเดี๋ยวพี่พักแฮนด์แป๊บนึงนี่ครับชึบ เราก็กะให้ดีแล้วก็ ปึ๊บ นี่ วาง เท่านั้นจบเลย นี่ครับล็อกเรียบร้อยแต่ตรวจสอบก่อนนิดนึงนะนี่คือล็อกเรียบร้อยเลี้ยวได้ปกติเลยนะอยู่ได้ปกติเลย โอเคอ่ะรายการถัดมา มีบางคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาเวลาติดตั้งปี๊บข้าง นะครับคำแนะนำ นะยืนเลย นะครับโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย นะครับ เอาขาขึ้นก่อนครับพับขา นี่ทำทุกวันเดี๋ยวก็เลิกเตะนะทำทุกวันเดี๋ยวเลิกเตะไปเอง เลิกเตะยังเลิกแล้วใช่ไหม <laughs> เจ้าของรถนั่งฟังอยู่ว่าเลิกยังนะครับพักขาก่อนใจเย็นยังไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ค่อยๆลง เวลาขึ้นก็เหมือนกันนะครับยืนขึ้นเลยเอาขาวางเอาเข่าวางนะครับแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยถ้าไม่โน้มตัวข้างหน้าได้ไหมได้แต่ว่ามันก็เตะไง นี่ไงมันก็เตะนะโน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็พับเข่าวาง ประมาณนี้ เวลาลงก็โน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยพับเพิ่ม ครับ โอเค อีกหนึ่งคำถาม คนซ้อนล่ะ ขอได้แบบหน่อย ขึ้น คนซ้อนเดี๋ยวเป็นคนซ้อนให้ขึ้นก่อนเลยยืนแบบเมื่อกี้สอนเมื่อกี้นี้ยืนเลย เอาขาก่อนครับนะครับ โอเคนั่งเลยครับ กรณีผมเป็นคนซ้อนแล้วมีปี๊บ3ใบนั่งได้ปกติไหมนี่ดูเลยนะครับก่อนขึ้นให้สัญญาณก่อน พอเราให้สัญญาณตบไหล่ตบไหล่เบาๆนะอย่าตบแรงเจ็บนะครับตบเบาๆนะครับพอตบไหล่ไรเดอร์คนขับนะครับก็เขาจะเกร็งขาซ้ายเพื่อเตรียมรับน้ำหนักหรือถ้าจะให้ดีกรณีนี้มีปี๊บ3ใบเนี่ยแนะนำให้ใช้ขาตั้งข้างช่วยไว้ด้วยนะครับขานี้ขึ้นนะครับ ขึ้นปุ๊บ ยืน คนซ้อนก็ต้องยืนเลย ตอนนี้เราจอดขาตั้ง คนซ้อนยืนเลยนะแล้วก็พับขาเหมือนกันวางเข่าเหมือนกันนะครับแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าเลยครับปึ๊บ แล้วก็พับ ปึ๊บ ประมาณนี้ นี่ นั่งได้ปกติ ผมก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นคนตัวผอมนะครับแต่น่องก็น่องใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะครับจะเห็นว่ามันมีระยะห่างมองเห็นไหมพี่แบ๊กนะครับระยะห่างนะครับของบริเวณน่องกับตัวปี๊บ ประมาณนี้ นั่งสบายพิง นะครับยิ่งถ้ามีที่พักแขนนี่จะแจ่มเลยอ่ะเวลาลงให้สัญญาณครับโน้มตัวข้างหน้าโอเค นะครับยืนเลยนะแล้วก็พับขาครับ ชึบ อาจจะต้องพับแบบนี้หน่อยนึง นะครับพับขาแบบพับหน่อยนึงนี่ฮะแล้วก็ยืนตั้งสติก่อนตั้งตัวก่อนแล้วค่อยลง แบบนี้ แต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจะตั้งขาตั้งข้างนะเราไม่ได้ขึ้นแบบขึ้นรถขาตั้งคู่กันหรอกตั้งขาตั้งข้างมันจะง่ายกว่านี้นะครับตั้งนี้อ่ะโอเคในแบบ thank you ยืนก่อน นั่นแหละครับโน้มตัวข้างหน้าพับขาถูกต้องบิดตัว ถูกต้องเลย อ่ะเรามาดูที่ปี๊บกันบ้างนะครับในส่วนของตัวปี๊บบน 55 และข้าง 38 นะครับสำหรับเซตนี้พิเศษเราจัดกุญแจให้เป็น single key เรียบร้อยนะครับใช้กุญแจดอกเดียวไขปี๊บ3ใบเลยนะครับอ่ะดูใบบนก่อนปึ๊บ หมุนกุญแจ นะครับ กดล็อกกดสลัก เก็บสลักนะครับแล้วก็เปิดฝา ก็แน่นอนว่าตอนนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วสำหรับตัว inner ในปี๊บนะครับแล้วก็ inner ที่ตัวฝา นะครับนี่ให้มาสายรั้งฝาให้มาสองข้างเลยแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ สายรัดของกันกระแทกให้มาถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเช่นกันนะครับปิดฝาครับกดสลัก ล็อกปี๊บทุกครั้งนะครับกันลืมนี่นะแล้วก็ถ้าเราต้องการถอดปี๊บออกจากตัวรถนะครับ ไขกุญแจเหมือนเดิม กดล็อก นะครับกดสลัก เก็บสลักก่อน นะครับแล้วก็ดึงปี๊บไปข้างหลังตรงๆเลย แบบนี้ นะครับจำนิดนึงว่าเราใส่น้ำหนักเยอะไหมถ้าเยอะอาจจะต้องอุ้มถ้าไม่เยอะเท่าไหร่หิ้วได้นี่แบบนี้เลย ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนะครับตัวถาดล็อก Panther 55 ลิตรจะให้เป็นไซส์ XL มาแบบนี้เลยหนาๆนะครับ XL ฐานใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยสิ่งสำคัญ สำหรับ AFRICA Twin ไม่ว่าจะเป็น gen ไหนก็แล้วแต่ AFRICA Twin เนี่ยตัวศูนย์ Honda จะให้ rack เป็นตัว rack ตัวนี้มาเป็นกระตกเป็นมือจับ นะครับเอามือจับเอาไว้ยกรถเอาไว้ตั้งรถนี่นะฮะแต่ดูข้างล่างครับพี่แบงค์การที่เราจะเอาปี๊บ ถาดของปี๊บเนี่ยไปยึดอยู่บน rack ของ Honda เลยเนี่ยมองเห็นไหม นะครับ มองเห็นไหมมันมืดโอเคนะครับมันวางไม่ได้เพื่อนเห็นไหมวางไม่ได้เพราะว่าตัว rack ของ Honda มันอยู่แค่นี้ นะครับมันทำให้ตัวถาดของปี๊บนะครับมันอยู่เกิน rack มาเกินครึ่งเลยทีเดียวเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งจำเป็นและเราแนะนำมากๆคือต้องมีชุด support และมี rack ท้ายที่เป็น plate adapter ชิ้นนี้เราเรียกว่า plate adapter ของ Panther ชุดนี้นะครับเป็นชุดเสริมความแข็งแรงให้กับตัวปี๊บบน ในขณะเดียวกันนะครับเราทำจุดยึดเพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับปี๊บข้างไปด้วยเลยในทีเดียว จะเห็นว่าถาดของปี๊บเนี่ยแม้ว่ามันจะเลยออกข้างนอก นะครับซึ่งมันทำให้คนซ้อนเนี่ยนั่งได้สบายเลยนะครับแต่มันยังมีความแข็งแรงด้วยการเสริม support จาก plate adapter ชิ้นนี้ซึ่งเป็นเหล็กหนานี่ฮะ เหล็กหนาเลยทีเดียวอบสี powder coat ให้อย่างดีเลย เรียกว่าวิ่งไปนี่ไม่มีสั่นเลยครับปี๊บ เวลาใส่ปี๊บกลับนะครับให้ใส่สลักตัว3ตัว4หมุดตัวนี้นะครับเข้าไปหมุดของปี๊บทั้งหมดพร้อมกัน ปึ๊บ เล็งหน่อย เล็งให้เข้ากันพร้อมกันทั้ง4หมุดนะครับพร้อมกัน ตกปี๊บไปข้างหน้าหน่อยนะครับถ้าไม่มั่นใจดึงรถไปหน่อยนึง นะครับแล้วก็ตกปี๊บไปข้างหน้าสิ่งสำคัญ ล็อกปี๊บจุดนี้ทุกครั้ง ถ้าไม่ล็อกโอกาสดีดตัวเวลาตกหลุมเนี่ยนะครับและชุดล็อกเนี่ยมันหลุดจากชุดล็อกได้นะครับก็มีโอกาสสูงต้องล็อกตลอดเวลา ส่วนปี๊บข้างทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูภายในก่อนเพิ่ม ไขกุญแจกดล็อกครับ กดสลักเหมือนกันเลย เก็บสลักก่อนแล้วเปิดฝา นะครับ ชุดนี้นะครับด้านข้างขวาจะเป็นปี๊บแบบหลบท่อให้ มี inner ภายในให้และมี inner ที่ฝาให้แบบนี้เลย inner ที่สามารถทั้งบนและล่างทั้งบนและข้างสามารถถอดออกมาซักทำความสะอาดได้นะอลูมิเนียมหนาๆแบบนี้ครับ นี่ เปิดเปลี่ยน มีเพื่อนๆเคยถามมาว่าแล้วถ้าบนเป็น5บนเป็น65ข้างเป็น38ล่ะ ทำได้ แล้วถ้าอยากให้ปี๊บมันแคบแบบนี้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องถอดปี๊บบนก่อนที่เราจะเปิดฝาปี๊บข้างนั่นเองนะครับแต่มันแลกมาด้วยความสะดวกเพราะว่าเราใส่ของได้จุกขึ้นนั่นเอง นะครับทำได้ โอเคใส่ กดตัวปี๊บออกตัวรถนะครับปุ๊บข้างกุญแจครับ กดสลัก safety เหมือนกัน ตัวนี้ เก็บสลักก่อนแล้วก็ ด้านนี้ครับ เก็บสลักนะครับแล้วก็ถอดดึงปี๊บเฉียงขึ้น45องศา ปึ๊บแบบนี้เลย โอเคสำหรับข้างนี้เนี่ยเมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับตัว rack ข้างให้ดูเป็นทรงนะครับ rack ข้างตรงนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นงานสเตนเลสเหมือนกันนะครับแต่เราส่งทำสี powder coat ให้อย่างดีนะครับตัวปี๊บตัว rack นะครับทำเข้ารูปเข้า shape ให้หลบท่อให้อย่างดีรวมไปถึงค้ำหลังกันโคลงตัวนี้นะครับเป็นงานของ Panther เช่นกันอ่ะพระเอกของงานและสิ่งสำคัญสำหรับคันนี้ก็คือชุดท่อ Akrapovic ชุดท่อ Akrapovic เป็น slip-on นะเป็น slip-on ต่ำยาวนี่ยาวมากยาวเกินแขนผมอีก ประมาณศอกกว่าเลยทีเดียวนะครับของแท้ตรงรุ่นนะครับ slip-on มาถึงนี่เลย slip-on เขา นะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยครับจะมาพร้อมกับชุดหุ้ม2ชิ้นนี้ที่เป็น Kevlar แท้ นะครับของ Akrapovic แท้ๆให้มาด้วยเลยนะครับ อ่ะผมอยากฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งไหนๆคุยท่อแล้ว นะครับอันนี้ใส่ไปได้สักประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วครับ เสียงรอบเดินเบาเขาเอาใกล้ๆครับ รอบเดินเบาเขา เสียงก็จะดุ ประมาณนี้นิดนึงนะครับท่อเป็นท่อที่เรียกว่าสเปคมาจากโรงงาน Akrapovic เลยนะครับไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้าอุทยานได้ปกติเสียงไม่โวยวายไม่แผกไม่แว้นนั่นเองนะ ไหนๆเลื่อนไหนๆยกปี๊บออกแล้วนะครับก็จะเห็นตัวนี้ครับเป็นเราเรียกว่ากันดีดหลังนะ ชุดกันดีดหลังชุดนี้เป็นงานของ Panther นะครับทำขาตรงรุ่นให้กับ AFRICA TWIN ให้เรียบร้อย นะครับตัวพลาสติกไตปิดตัวนี้เป็นพลาสติก ABS อย่างดีเกรด A อย่างหนาไม่เปราะไม่แตกง่ายนะครับน็อตจุดยึดมาตรฐานสิ่งสำคัญคือแกนขาตัวนี้ครับ ตัวแกนขาตัวนี้เป็นเหล็กหนา นะครับทำสี powder coat ให้อย่างดี นะครับแล้วบริเวณการติดตั้งเนี่ยติดตั้งแทนตัวตั้งโซ่ นะครับต้องถอดตัวตั้งโซ่เก็บแล้วก็เอาตัวนี้ไปแทนตัวตั้งโซ่ตั้งโซ่ตั้งอะไรได้เหมือนเดิมปกติเลยนี่ อ่ะไปใส่ปี๊บกลับนะครับก็ให้เบ้าทั้งหมดเนี่ยทั้ง4เบ้าเนี้ยนะครับที่ปี๊บข้างเข้าไปที่สลักพร้อมกันทั้งสี่ เข้าพร้อมกันนะ วางปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เข้าล็อกตรวจสอบให้ดีครับแล้วก็เช็ครถหน่อยนึงนะครับกดปี๊บลง45โอเค เอาสลักเข้าที่ชุดล็อก กดสลัก ล็อกปี๊บทุกครั้ง ก่อนออกเดินทาง นี่ล็อกแล้วข้างนี้โอเค ขาดอะไรไหมแบ๊ค ครบหรือครบอ้าว fuse hub นะครับคันนี้เราใส่ fuse hub ติดตั้งเพราะว่าลูกค้ามีชุดกล้องชุดCG นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์สปอตไลท์2ชุดนะครับจะเป็นที่ต้องมี fuse hub fuse hub เราวางมาตรฐานมาให้เลยที่ใต้เบาะนะครับเก็บไว้ให้อย่างดีเก็บงานให้เรียบร้อยเลย สนนราคา เซตนี้ทั้งเซตรวมอุปกรณ์ทั้งหมดด้านนี้นะครับ ทุกรายการที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมเป็นเซตให้เลยว่าแต่งแบบใช้งบประมาณแบบเท่าไหร่ในการแต่งออกมาเป็นเซตแบบ Grand Touring Set แบบนี้นะครับแล้วผมก็จะใส่ราคาแต่ละรายการไว้ให้ด้วยใต้คลิปนี้เลยเพื่อสามารถเข้าไปดูในคลิปนี้แล้วก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไล่ทีละรายการได้เลยติ๊กเฉพาะรายการที่ตัวเองอยากได้ก็ได้นะครับค่อยๆแต่งเดี๋ยวไม่มีอะไรทำแต่พี่คนนี้ไม่ค่อยแต่งแต่งทีเดียวเลยจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ